สวัสดีครับวันนี้เราก็จะ ทำเมนูนะครับไก่ใต้ปี๊บนะครับ ไก่อบปี๊บนะก็ตอนนี้แม่ครัวกำลังเตรียมเครื่อง นะครับเพื่อจะ คลุกไก่ตำ ทาให้เรียบร้อย นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะ มีเราตั้งเตาถ่านนะครับ ก็จะมีปี๊บนะครับปี๊บ เครื่องปรุงนะก็จะมี กระเทียม ตะไคร้นะครับใบมะกรูด ถ้าชอบเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกด้วยก็ได้ แล้วก็โรยพริกไทย
นี่ค่ะเราก็ มาดูกันว่าใครจะ
เดี๋ยวเรามาวางจานเข้าไปนะครับก็ เอาขวด มาตั้ง
ดู พ่อมึงจะทำอะไร
อ่ะทีนี้ก็ไก่ขึ้นนะครับ
ไก่ขึ้นยังไง
ไก่ใส่ เสียบเข้าไปนะครับ
เสียบขวด
เสียบขวดตั้งตัวขึ้นนะครับ
โอ้ ปึ๊ด อึ๊บ
มันทับขาเข่าตูดมันน่ะนะ
ตอนนี้เราก็ตั้ง
อ่าระวังเด้อนั่นระวังดีๆเมื่อวานนี้ขาดไปแล้วเส้นหนึ่ง
ปี๊บแล้วนะครับไก่อยู่ข้างในปี๊บนะฮะ เราก็จะอบ แบบนี้ไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับเดี๋ยวจะมาดูกัน
เพื่อนบอกว่าจับกล้องแล้วมันปึ๊บปั๊บ
ได้ละ
นะครับตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยกไก่ดูหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไหม้แล้วมั้ง
เอาขึ้นให้พ้นดิ
มันเริ่มไหม้แล้วเนาะ
พอไก่มันพับมันพับ
แฟนคุณคอพับ
ครับหนึ่งชั่วโมงน่าจะ
พับพับพับ
น่าจะอุ่นไป
ไม่เอาเชือกมัด
เอาแบบ นะครับนี่ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมขึ้นเขียง นะครับเดี๋ยวอ้าวขึ้นเขียงหั่นเลยครับพ่อครัวแม่ครัว ไก่อบปี๊บ
เด็กลีโอด้วยมามาเสิร์ฟวันนี้เด็กลีโอมาเสิร์ฟ
ฮะ <laughs> เด็กโย
สาวสาวลีโอมาเสิร์ฟวันนี้
ตอนกลาง
ป้า
พี่มดเปลี่ยนชุดแป๊บ
คืนเขาก็
ฮะ
ตอน
คุณป้าอะไรนะไอ้ที่ไปจับหำไอ้ ตำรวจอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย
คนนี้มั้ง
สงสัย
ไส้มัน เมื่อคืนตอน ร้อน
คือว่าลืมไปลืมไปไม่ทันกัน
อ่ะเปลี่ยนพ่อครัวนะครับ
พุงใหญ่
ไก่อบปี๊บ พร้อมเสิร์ฟ
เนี่ย เนี่ยไปเตอ
เอา
เหนื่อยเนาะเดินทางเนาะ
พร้อม ชิมดูครับคุณจุ๋ม น้ำจิ้มแบบรสเด็ด
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแหละ
เออคือ
น้ำน้ำจริง
แก้ว เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
น้ำจริงสาวอยู่